พี่พี่ค่ะ พี่คะพวงมาลัยร่วง
สวัสดีค่ะชาวสีลมทุกคนขอเสียงหน่อยจ้า
โฟร์โฟร์ โฟร์
และตอนนี้พวกเราไว้หนึ่งเรื่องคนทักทายทุกคนด้วยจ้าทุกคนนะจ๊ะ
เห็นว่าเรียกโฟร์ ไม่ลงจาก เดี๋ยวไปแห่ต่อ
No one tells me. Who is it? ยอดนะครับทำไม ขอเสียงนะครับ และก็ขบวนความสุขความสนุกความปังความเก่งนั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวได้เจอกันอีกครั้งแน่นอนนะจ๊ะ เอาล่ะ ขอเสียงให้กับพีพีกฤษฏ์จ้า ขอเสียงให้เจมีไนน์โฟร์ท ขอเสียงให้กับเติ้ลเฟิร์สวัน และสุดท้ายอู่อู๋เซฟ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนนะจ๊ะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอให้น้องๆเนี่ยได้ลงไปพักผ่อนด้านล่างกันก่อนนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเนี่ยเรากลับมาเจอกันพีพีออกมาปรากฏตัวหน่อยลูก ขอเสียงให้กับทุกคนจ้า สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องชาวปาร์คสีลมจ้ะดีใจมากๆเลยได้มาเจอกันแบบนี้ และทักทายคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ชมไลฟ์ของเราอยู่ด้วยกันมาตลอดการเดินทางนะครับ ตอนนี้เนี่ยรถของเราขบวนฮิปโปมงคลแล้วนะครับ เรามีคูปองส่วนลดและของรางวัลจากแบรนด์ดัง มูลค่ารวมกว่า 3.4 ล้านบาทนะครับ เรียกว่ามูลค่าลดมากมูลค่ารวมกว่า 3.4 ล้านบาท แล้วก็ผลดีลปังๆเนี่ยมาให้ทุกคนมากเลยนะครับ มีทั้ง คูปองวันเกิดลดสูงสุด 10,000 บาท มีร้านแฟลตลดสูงสุด 90% แล้วก็แบรนด์ดังลดแรง 6 ชั่วโมงแรก 2 ทุ่มถึงตี 2 ลดเยอะขนาดนี้ยังไงก็ไม่หมดตัวนะจ๊ะ มีฮิปโปมงคลยังไงก็ไม่หมดตัวแน่นอนดังนั้นวันนี้เนี่ยของฝากแฮชแท็กงานของเราไว้ก่อนเลยนะครับแฮชแท็กงานของเราใครดูไลฟ์กันอยู่เนี่ยนะครับ อย่าลืมติดแฮชแท็กให้ออกหน่อยลืมลาซาด้าแจกฮิปโปมงคลย้ำนะแฮชแท็กลาซาด้าแจกฮิปโปมงคลนั่นเองพร้อมไหม พร้อมไหมก่อน พร้อมไหมจ๊ะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งจ้ะมาเลย ขออนุญาตลงก่อน เดี๋ยวเวทีจะเต็ม เอาล่ะ มาเจอกันเลยนะครับ ขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับพี่พี เจมีไนน์โฟร์ท เติ้ลเฟิร์สวัน และอู่อู๋เซฟจ้า สวัสดีเด็กๆทุกคนด้วยนะจ๊ะสวัสดีอย่างเป็นทางการจ้ะทุกคนจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสองคนครับ
โอ้เรียกว่ามากันยกขบวนกันมาทั้งรถแบบนี้ ให้แต่ละคนเนี่ยแนะนำตัวกับแฟนๆหน่อยดีกว่าพร้อมไหมจ๊ะ พีพีเริ่มเลยแนะนำตัว
สวัสดีครับพี่พีครับเป็นแฟนกับโฟร์ท
จริงหรือเปล่า
ล้อเล่นล้อเล่น
เอ๊ะ ครับผม
พูดแบบนี้ระวังเดี๋ยวคนอื่นเขาได้ยินเขาก็เสียใจนะพี่พี
ตกใจ ตกใจหมดสะเทือนเลย
ต่อจ้ะต่อจ้ะ
ครับผมก็โฟร์ทนะครับเป็น แฟน เป็นแฟนคลับพี่อ๋องครับผม
เอ้ย พูดอย่างนี้พี่อ๋องมีความหวังนะ ต่อจ้า
สวัสดีครับเจมีไนน์ครับไม่ได้เป็นแฟนใครครับผม
สวัสดีเจมีไนน์ด้วยนะครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับเติ้ลครับ เป็นอะไรไม่รู้ก็ได้เป็นอะไรก็ได้ครับ
เป็นอะไรก็ได้ในใจเธอ
ได้เลยฮะ
ต่อจ้า
สวัสดีครับ First One ครับผม
Yeah
เป็นคนหล่อครับ
หล่อไหม
ก็ขอบคุณครับ
เลิศต่อจ้า
สวัสดีครับอูอูครับ เป็นแฟนพี่ๆทุกคนเลยครับ
เนี่ยไอคนเจ้าชู้เป็นแฟนทุกคนได้ยังไงโอ้โหหล่อไหม สุดๆสุดท้ายจ้า
ครับสวัสดีครับเซฟครับ เป็นคนน่ารักละกันนะ
น่ารักไหมหมีน่ารักไหม
คือ
น่ารัก
อยาก จะทราบว่าในรถคันนี้มีใครโสดบ้างคือมีแฟนกันทุกคนเลย
ค่ะ มีแฟนทุกคนงั้นเห็นแฟนของพวกเราทุกคนก็คือทุกคนตรงนี้ขอเสียงจ้า เอาล่ะเด็กๆวันนี้เนี่ยเรายกขบวนความสุขความเฮงความปังยกขบวนความหล่อในเซลล์ใหญ่วันเกิดลาซาด้ามาพร้อมกับฮิปโปมงคล ได้ข่าวว่าแต่ละคนคือปลุกเสกมาแล้วกับตัวเองเลยท่องบทปลุกเสกให้พวกเราฟังหน่อยพีพีเริ่ม
เดี๋ยวโชว์ก่อน
ไหน
นี่ฮิปโปมงคล
เฮ้ยน่ารักมาก
น่ารักมาก ปลุกเสกแล้ว
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมีฮิปโปมงคลแบบนี้แจกกันด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
ถูกต้องเราแจกกันเป็นร้อยตัวเลยวันนี้ซึ่งทั้งหมดฮิปโปมงคลตรงนี้เราพูดเลยนะเราปลุกเสกมาแล้ว
ใช่
พีพียกตัวอย่างการปลุกเสกหน่อย1 2 3
ลดสูงสุด 10,000 บาท
อ่า อะไรนะมันจะมีบทสวดเลย
อีก เอาอีก
มินานิมะมีตังเป
มามีตังเป
มะมีหมดตัวอะไรสักอย่างนะใช่
โอม มีนานิ มะมีตังเป ส่งลาซาด้าดูซิ
ถ้าดูสิ สาธุโอ
สาธุโก birthday
เบิร์ธเด ย์
เซลใหญ่เซลโต
โอ
F มันเลยนี้
เลยนี้
ช็อปมะมีหมดตัวนี้
มะมีหมดตัวนี้
เพียงปรบมือจ้ะ
อันนี้ต้องท่องแล้วนะครับต้องท่อง
โลดต้องท่องเลย
ใช่ครับ
ต้องท่องเพราะว่าเราปลุกเสกมาหมดแล้ว
ถูกนะ
ตอนเฟิร์สวันปลุกเสกหรือยังเรียบร้อย
ปลุกแล้วครับ ตอนนี้ตื่นแล้วฮะ
ท่อนไหนเป็นท่อนของเรา
ชอบมามีหมดตัวนี้
บัลเลิศ
ครับผม
อู่อู๋เซฟยังไง
โอ้
ของอูเป็นสาธุโป birthday ครับ
นี่แน่สาธุโป birthday เลย
ใช่ครับ
มันเลิศนะเอาล่ะวันนี้จะย้ำแฮชแท็กอีกครั้งหนึ่งแฮชแท็กของเราคือ Lazada แจกฮิปโปมงคลพูดพร้อมกัน1 2 3
ลาซาด้าแจกฮิปโปมงคล
อย่าลืมเข้าไปติดแฮชแท็กการเอาให้ขึ้นเทรนด์ระดับโลกไปเลยนะจ๊ะเราลอง test ระบบกันหน่อยดีกว่าทุกคนพร้อมจะเล่นเกมหรือยังจ๊ะ เสียงเบาเวอร์มาก ทุกคนพร้อมจะเล่นเกมหรือยังจ๊ะ พร้อมแล้วไหนลองเอามือจับติ่งหูก่อนลองเอามือจับติ่งหู เอามือจับติ่งหูไว้ก่อน1 2 3ยกมือ มีคนโอเคนะ test ระบบแล้วทุกคนโอเคอยู่นะเอาล่ะ เราจะมาเล่นเกมกันเพื่อความชัดอ่องต้องขึ้นมายืนบนบันไดแล้ว เราจะเล่นกติกาในแบบนี้นะเราจะเล่นไล่ทีละคนแต่ละคนจะมีโจทย์ตัวเองอยู่พอบอกโจทย์ปั๊บออกจะเป็นคนให้สัญญาณจับติ่งหูไว้และ1 2 3ใครยกมือก่อนคนแรกได้เล่นก่อนพร้อมไหมจ๊ะทุกคน พร้อมไหม พร้อม เริ่มกันที่ พีพีคนแรกจ้ะ
ได้สิค่ะพี่อ๋อง
ว่า
ในที่นี้มี แบงค์53ใบอยู่ในมือให้ยกมือขึ้น
1 2 3ยกเลย คนนี้ยกไหนใครยก
นี่คนนี้ ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
ไม่มีตา
นู้นตรงนู้นยกทีมงานดูหน่อย
โอ้ สงสารจังเลย
เอายัง ไหนใครมียกมือแล้ว
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นนู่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 นริมนู้นครับริม
ริมนู้นมีเร็วๆคนเดียวเท่านั้นขอคนแรกที่ยกมือมาเลย
ใครอ่ะนี่ไงพี่นู่นตรงนู้น
มีในธนาคารไม่เอานะ
ทีมงานฝากดูหน่อยจ้าทีมงานฝากดูหน่อยจ้า
มีหรือเปล่า
มีเขาชูขึ้นมาแล้วอ่ะ
นี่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 ตรงนี้ชูแล้วนี่ก็มี
อันนี้แต่อันนี้ชูคนแรกเลยครับ
เดี๋ยวก่อน
คนไหนครับ
คนไหนชูคนแรกเริ่มสับสนแล้ว
พี่สาวคนนี้อ่ะ
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นนู้น
ใช่เอาตรงนู้นใช่ไหม
นู่นน่ะนู่นมีแบงค์50มาเลยนั่นน่ะ
ใช่
มาเลยครับผมทะลุรั้วมาเลยครับผม
ทะลุล้วงแปลว่าอะไร
เอาล่ะมี3ใบแล้วนะจ๊ะโปรเบอร์
สุดยอด
มา standby ด้านข้างไปเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมารับของรางวัลกันเพราะวันนี้เนี่ยอย่างที่ออกบอกไปเราแจกฮิปโปมงคลกันเป็น100ตัวเลยทีเดียวนะคะเอาล่ะต่อไปจ้ะเจมีไนน์
ครับ ครับผม
โจทย์ของเจมีไนน์คือ
ใครใส่เสื้อสีเดียวกันกับพี่อ๋องครับ
ใครใส่เสื้อสีฟ้า1 2 3ยก นู้น
ยก
นู้นคนดู
มีนู่นนู่นนู่น
คนนู้นคนนู้นคนนู้น คนนู้นเลยคนนู้นเลยครับ คนที่ใส่แว่นนะครับใช่ไหมหรือว่าตรงนั้นใช่ไหม
เออ โอ้แต่ก็มีเยอะเหมือนกันนะ ถ้าเป็นสีฟ้านะสีน้ำเงินไม่ได้นะครับผม
ทีมงานครับทีมงานรบกวนทีมงานด้วยนะครับรบกวนทีมงานด้วยนะจ๊ะ อ๋องเห็นคนหนึ่งยกเร็วมากใช่คนนั้นแหละคนนั้นแหละใช่ยกมือไว้ลูกนี่คนนี้ โอเค ดีใจด้วยนะครับ เอาละจ้าต่อนะจ๊ะมาต่อกันที่น้องเติ้ลครับ
ได้เลยฮะ
เติ้ลจ๋าเติ้ลคำถามเติ้ลคืออะไรด
ได้เลยครับ
ี
ครับ สักครู่นะฮะใครมีเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข13ครับ131
ใครมีเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วย13ใครมีเป้า
ไอ้จริงจริงไหม
คนนี้เหรอ นี่คนนี้เลยคนนี้คนแรกเลยเห็นเลย เอาบัตรประชาชนออกมายืนยัน มาเร็ว เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วย13จ้ะ เธอ13จริงๆดีใจด้วย
โอ้ยจริงปะเนี่ย
คนนี้จ้าทีมงานจ๋า โอเคครับต่อไปมาถึงคิวของเซฟจ้าเซฟ
ครับผมก็คำถามผมคือ
คำถามของเซฟคืออะไร
ใครมีแบงค์ร้อยอยู่กับตัว3 ใบขอหนึ่งคน
ยกมือ
โอ้โห
นี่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 ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหมพี่อ๋องนี่นี่นี่
ไหนยากไหนยาก
ตรงนู้นตรงนู้น
มาเลยพีบีชี้เลยชี้
เอาไป
เฮ้ยคนนั้นรวยมากเลย
เลย
ครั้งที่แล้วก็แบงค์50 3 ใบ
คนนั้นรวย
คนไหน
นู่นนู่นนู่นอยู่กับพี่
โอเคเลิศเลิศฝั่งนี้
คือเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารป่ะครับคนนั้นนะโทษที
เลิศ แบงค์ร้อยสามใบเลิศเลยได้เลย
เออฝั่งนี้แบงค์ร้อยเต็ม
เลิศ ได้แล้วลูก
ได้แล้ว
มาแล้ว
แต่อันนี้ให้พี่เหรอ ให้พี่หรือว่าเล่นเกม
ให้พี่ออก
You give me เหรอหรือ you play a game you give me ไหมล่ะ300
เปลี่ยนเลย
อย่าไปแกล้งเขาพี่อ๋อง
but I ไม่ได้ให้อะไรอยู่เลยนะ nothing นะ nothing
เขาจะร้องไห้แล้วนั่นน่ะ
no no cry no cry พึบพึบพึบก่อนพึบโอเคต่อคนต่อไปคนต่อไปโฟร์
No คือ You understand ไหมเนี่ย
ครับผม
โฟ ร์ของพี่
you know
ได้เลย
โจทย์ของโฟร์คืออะไรลูก
โจทย์ของผมคือใครที่มีบัญชีในเงินในบัญชีในธนาคาร จำนวน100 ล้านบาทขึ้นไป
เออสิ เอาสิ
นี่ป่ะเนี่ย
ฉันบอกเลย
คุณเล่นได้คนเดียวหรือเปล่าครับเนี่ย
เจมีไนน์หรือเปล่าฮะ
ไม่พี่ เออ เราเล่นเราเล่น
เจมีไนน์มีเงินในบัญชี100 ล้านเลยเหรอ
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี
นอกจากหล่อแล้วนิสัยรวยอีกนะ
ไม่มี
เออ
love นะ
ใช่เล่นได้แค่นี้ครับผมครับผม
เอาไหม
เราเล่นเราเล่น
รอเล่น
ใครอะไรนะพี่ ใคร
โจทย์ของโฟร์ทคือ
คืออะไรนะ ใครแชร์โพสต์ Lazada แล้วยกมือขึ้น นี่
ขอดูใครแชร์แล้วยกมือ ยกเลย
เนี่ยหนูคนนี้
ไหนหนูจะดูอิดเหรอ
เนี่ยหนูคนนี้ ใช่
ใช่ไหม
ใช่หนูจะจื้อ
โอเคหนูจะดูอิดแชร์หรือยังลูก
หนูมีให้เขาแล้วเหรอ
แชร์ยัง แชร์ยัง
แชร์แล้วด้วยนะ
แชร์แล้วอ่ะให้ทีมงานดูหน่อยค่ะ ทีมงานดูหน่อยจ้ะ ยกมือไว้ลูกยกมือไป
อะไรนะ หนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไร แพรรี่
แฮร์รี่
น้องแพรรี่
โอ้ยหนูชื่อแพรรี่เหรอฮะ
เฮลี่ เฮลี่
เฮลิอ๋อเฮริ
เอลี่
ไม่ใช่
เคที่ เบบี้
เชอรี่
เฮริ
เชอรี่ เฮลิ
เฮริเพราะนั่น
คอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เล่นไปเรื่อยๆน้องชื่อเฮลิเหรอคะ
ไปเรื่อย
โอเคค่ะเฮลิรอแป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวทีมงานไปตรวจอยู่นะคะแชร์ในย่างไหนพี่ออกดูซิ โอเคฝาก staff ตรวจดูด้วยนะจ๊ะ staff จ๋า โอเคจ้าต่อนะจ๊ะ อูอูลูก
ครับผม
ขอเสียงกรี๊ดให้อูจ้า
พูดแต่แฮนซัม
หลับ
อูโจทย์ของอูคืออะไรครับ
ของอูก็คือ ให้ ขอหนึ่งคนครับอวยพรวันเกิดลาซาด้าให้เวอร์ให้จึ้งที่สุดครับผม
คนนี้ยกก่อนเลย คนนี้ใส่แว่นดำ
เอ้า
คนนี้ซึ่งมีกล้องซูมแบบถ่ายมดเดินเห็นเลยอันนี้
ถ่ายหมด
จริงคืออันนี้ก็ใกล้แล้วนะซูมไปจะใกล้ขนาดไหน
จริงๆซูมจนตอนนี้เห็นรูขุมขนฉันแล้ว
ใช่
ขอไมโครโฟนให้กับชีหน่อย
ชี
โอเคชี อวยพรลาซาด้าให้จึ้งที่สุด
ชี
ไป
ชี
ลาซาด้าชีเซ ปังชีเลิศ ชีเหวียง
ชิเวียง
ชีบอก
พี่บ๊อบ
ชีตบลงปึ้ง
หลงปึ้งโอ้โห
สาวเวลาที่แท้จริง
คนดูเกต
คนดูเกตด้วย
ฉันจำได้แค่ชีบล็อกชีตบปึ้งคนดูแก๊ส ได้ไหมอู๋
ได้ครับได้
ได้เลยนะจ๊ะออกมาเลยจ้า
เย้
โอเคนะครับดีใจด้วยนะครับชีเสิร์ฟชีปึ้งชีอึ้งชีตึ้งชีกึ้งเยอะไปหมดแล้วเมื่อกี้จนงงเยอะจนงง
ได้
นะครับเฟิร์สวัน
ครับ
เฟิร์สวันต้องคิดเกมให้พี่อ๋องหนึ่งเกมแล้วครับ
คิดใหม่เหรอครับหรือว่าในสคริปต์จริง
ไม่เอาเนี่ยโจทย์เนี่ยคืออะไร
เอาในโจทย์ของผมนี่จะยากนิดนึงครับ
อะไรครับ
เป็นแบบว่าเกี่ยวกับ
ถามจริงยัง
ยังครับพี่
อ๋อยัง
เกี่ยวกับเลขบัตรประชาชน
นี่แน่
อีกแล้ว ใครที่มีเลข3ในบัตรประชาชน3ตัว อุ้ยจริงไหมครับ
นั่นคนนั้นมีเสื้อเขียวทหารใช่เธอนั่นแหละ
อุ้ย อุ้ยเลิศ
ไหนขอดูหน่อย มีเหมือนกันไม่ทันละลูกคนนั้นเขายกก่อนเขายกเร็วมากยกเร็วเหมือนลมกรด เวอร์มาก ไหนดูซิ ส่งบัตรประชาชนมาแล้วไม่ต้องคืนเราจะเอาไปเปิดบัญชีเรารอเล่น ได้ไหมถูกต้องโอเค
โอ้โห
เอาละจ้ะครบถ้วนนะจ๊ะ7 คน 7 เกมเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเนี้ยได้มารับของรางวัลนะครับจากมือน้องๆเลยจ้ะแต่อย่าลืมด้วยนะจ๊ะสแกน QR code ไปเล่น
บ๊ายบาย
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพีพีจ้ะ พีพี พี่อ๋องบอกเลยว่า
ครับ
ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเสิร์ฟแบบเต็มรูปแบบ
ได้อยู่แล้ว
เพราะเราอยู่คนเดียวแล้วเราเจิดจรัสที่สุดตรงนี้หน้าส่งผมผมส่งคิ้วคิ้วส่งตาตาส่งคน
เลิศ
มันจึง
ได้ครับ
ชีบล็อกชีตก ชีรับ
เสี่ยง
เลิศนะครับเอาล่ะอยู่กับพีพีตอนนี้นั่นเองนะครับถามพีพีก่อนเลยให้กำลังใจแฟนๆหน่อยเพราะว่าต้องเล่นเกมกับพีพี
ได้ ร้อนไหมร้อนไหม เอาไม่ปฏิเสธเลยเหรอ อดทนได้ไหมอดทนได้ไหม เราจะร้อนไปด้วยกัน
โอเคเกมของเรากติกาเหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวพีพีจะบอกโจทย์ใครยกมือขึ้นก่อนในสายตาของทีมงาน เราจะพาออกมาแล้วมาเล่นเกมกันพร้อมไหมพี่พี
พร้อมอยู่แล้วพี่อ๋อง
ฉันชอบกับการมีโพยของเธอมาก
จะได้เป๊ะอ่ะ
เลิศ ทุกคนตั้งใจฟังให้ดีนะจ๊ะข้อแรกของเรากติกาคือ
ใคร เต้นเพลงตื่นของพี่พีเอามือจับหู ถ้าพร้อมแล้วจะนับ3 2 1โอเค
จับหูจ้ะ
จับหูครับ
เอามือจับหูใครเต้นเพลงตื่นของพีพีได้ออกมาเต้นข้างหน้านี้ให้เราดูหน่อยเราอยากได้3คนเอามือจับติ่งหูพร้อมแล้ว1 ยกจ้ะ
2 นี
คน่แว่นคนแว่นคนแว่น
คนนี้คนนี้พี่สาวคนนี้
มาเลยมาเลยมาเลย
เอาน้องน้องน้องอยากเต้นน้องเสื้อดำ
อาเสื้อดำมาลุกมาเร็วครับโอเค
เอาแล้วมา
โอเคครับน้องเสื้อกรมท่าใส่แว่นน้องเสื้อดำที่เป็นน้องตัวเล็กๆอีกคนหนึ่งใครพี่พี
นี่ครับนี่ตรงนี้ไหม
ไหนครับ
พี่ตรงนี้ไหม
คนไหน
เดี๋ยวดูได้ออกมาอีกใจเย็น
เฮลีแต่งเพื่อนด้วยลูกนิดนึงค่ะ รอรอบต่อไปได้ไหม
เดี๋ยวเต้นด้วยเต้นด้านหลังเต้นด้านหลัง
เดี๋ยวเต้นด้านหลังไปด้วยกัน อีกคนหนึ่งใครอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งเอาจับติ่งหู จับติ่งหูมองไม่เห็นจับติ่งหูเลย
อ่ะดู